สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยสกิลคนรู้ English for Day Let's Speak English ตากะล็อกวันละคำ แสงธรรมนำชีวิต รักสุขภาพ เสริมประชาธิปไตย อาเซียนวิก นิทานหรรษา ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ ขอบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยคำว่า ดาวดึงส์อ่านว่า ดาวดึงส์หมายถึง ชื่อสวรรค์ชั้นที่สอง มีพระอินทร์เป็นผู้ปกครอง ตัวอย่าง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่เหนือสวรรค์ชั้นจาตุรมมหาราชิกาขึ้นไป ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ เป็นที่อยู่ของพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลาย ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับ คำว่า ดาวดึงส์อ่านว่า ดาวดึงส์หมายถึงชื่อสวรรค์ชั้นที่สอง มีพระอินทร์เป็นผู้ปกครอง ตัวอย่าง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่เหนือสวรรค์ชั้นจาตุรมมหาราชิกาขึ้นไป ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ เป็นที่อยู่ของพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลาย ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Hello, today is the eleventh of August twenty twenty-two. Our English for today is get in. Reading, get in. Spell G E T I N. Meaning ขึ้นรถ Example, the taxi arrived and we get in. เมื่อแท็กซี่มาถึงและเราก็ขึ้นรถ Again, English for today is get in. Reading, get in. Spell G E T I N. Meaning ขึ้นรถ Example, the taxi arrived and we get in. เมื่อแท็กซี่มาถึง และเราก็ขึ้นรถ Goodbye.
Hi, Nay. I don't see you for a long time. How are you? Hi, Namo. I'm great. And you? I'm okay. Where are you going? I'm very hungry. I'm going to the canteen. Me too. Let's go.
Few minutes later.
What would you like to eat? I would like to eat noodles. And you? I would like to eat fried pork with garlic. Bye. See you. Bye. Have a nice meal.
Good morning, everybody. My name is Earn. Our Tagalog word for today is tamis. Reading, tamis. In English, sweet. We will use sweet in a sentence. The pineapple tastes so sweet. Again, the pineapple tastes so sweet. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิต เพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือ ขันติหิตะสุขาวหา หมายถึงความอดทนย่อมนำมาซึ่งความสุขฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า ขันติหิตะสุขาวหา หมายถึงความอดทนย่อมนำมาซึ่งความสุข ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักสุขภาพ วันนี้คุณครูมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเชื้อโรคที่มากับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงให้นักเรียนรู้กันไปชมกันเลยครับ และขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยก็จะทำให้คนเราเจ็บป่วยได้ง่ายโดยเฉพาะกับเด็กๆซึ่งมีภูมิต้านทานน้อยยิ่งมีโอกาสที่จะติดเชื้อผ่านทางระบบต่างๆของร่างกายวันนี้เราจะไปคุยกับคุณหมอในเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนี่ยค่ะจะสามารถทำให้เด็กๆเนี่ยติดเชื้อแล้วก็เป็นโรคอะไรได้มากที่พบบ่อยบ้างคะ
ครับผม คือบ้านเรานี่อย่างที่ทราบกันนะฮะบ้านเราก็มีสามฤดู
ค่ะ
แต่ละฤดูนี้ก็มีโรคซึ่งจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันบ้างยกตัวอย่างอย่างฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันเย็น
ค่ะ ค่ะ
อุณหภูมิค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นมันก็เอื้อต่อเชื้อไวรัสที่จะสามารถเจริญเติบโตและแพร่กระจายได้ง่าย
ค่ะ
ถ้าในฤดูร้อนอย่างที่เราทราบอากาศบ้านเรามันร้อนมากเชื้อแบคทีเรียเนี่ยจะเจริญงอกงามได้ดี
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่เราพบก็จะเป็นโรคในระบบทางเดินอาหารเป็นสำคัญ นี่ในในฤดูฝน ก็จะมีคล้ายๆสองฤดูมารวมกัน ฤดูฝนก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นเป็นบางบางเวลานะครับ
ค่ะ
มีลมแรง
เราจะสามารถป้องกันได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
คืออย่างที่หนึ่งก็คือว่าเราคงต้องทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
โดยการรับทานอาหารให้ครบหมู่ ดื่มน้ำพักผ่อนออกกำลังกาย
ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ยถ้าโรคไหนเนี่ยมันมีวัคซีนป้องกัน
ค่ะ
แล้วก็ควรจะฉีด
ฉีด
หรือกินวัคซีนป้องกันแต่เพื่อว่าร่างกายเราจะได้มีภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นๆ
ค่ะ นอกจากคุณพ่อคุณแม่จะยิ่งต้องเอาใจใส่ดูแลลูกน้อยในช่วงที่สภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมใส่ใจสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยและทำกิจกรรมกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันรายการต่อไปนี้เป็นรายการอาเซียนวิคดิฉันเด็กหญิงกุธิดาชาวพิจิตรวันนี้จะพาเพื่อนๆไปรู้จักแม่น้ำที่ยาวที่สุดในอาเซียน จะมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนและแม่น้ำจะมีความยาวจะมีความยาวเท่าไหร่นั้น ขอเชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน ในอาเซียนนั้นมีแม่น้ำหลายสาย บางสายก็ไหลผ่านหลายประเทศด้วยกัน เช่นแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านตั้งแต่ลาว ไทย กัมพูชา จนไหลออกสู่ทะเลที่เวียดนาม การที่แม่น้ำโขงนั้นไหลผ่านหลายประเทศขนาดนี้ ก็ทำให้หลายต่อหลายคนนั้นสับสน และเข้าใจผิดว่าแม่น้ำโขงนั้นเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในอาเซียน แต่รู้หรือไม่ว่าแท้จริงแล้วนั้นคือ แม่น้ำอิระวดี หรือแม่น้ำเอยาวดีค่ะ ซึ่งมีความยาวกว่า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ส่วนแม่น้ำโขงนั้นมีความยาวเพียง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น สำหรับแม่น้ำอิระวดี มีต้นกำเนิดในมณฑลยูนนานประเทศจีน ก่อนจะเข้าสู่พื้นที่เขตอาเซียนบริเวณรอยต่อเขตแดนรัฐกะฉิน ประเทศเมียนมา จึงเกิดชื่อใหม่ว่าแม่น้ำอิระวดีนั่นเอง